แฟนวอลเลย์บอลแห่คอมเมนต์หลังมีการประกาศรายชื่อวอลเลย์บอลชายในสนามที่ 2 ศึกซีวีลีก ตอบชัดๆ บาห์เรนดาวเด่นอีกคนหายไปไหน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลชายไทย ชุดศึกซีวีลีก 2024 สัปดาห์ที่ 2 ที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 23-25 สิงหาคม 2567 โดยในสนามนี้นะคะ โค้ชปาค่ะกุนซือใหญ่ของทีม เลือกใช้ผู้เล่นชุดเดิมที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ซีวีลีก 2024 สัปดาห์ที่ 1 แบบไร้พ่าย โดยมี 14 รายชื่อดังนี้ หัวเสา อนุชพรหมจันทร์ อนุรักษ์พันลำ สุปกรณ์เจนไทยสงฆ์ ชัยวัฒน์ถุงคำ บอลสั้น กฤษดานินสวัย อนุชิตภักดีแก้ว ประเสริฐปิ่นแก้ว ชยุทธคงเรือง บีหลัง อมรเทพคนหาร นภาเดชพินิจดี เซตเตอร์ บุญยฤทธิ์วงทร ณรงค์ฤทธิ์จันพิลม และตัวรับอิสระนะคะ ธนภัทรเจริญสุข ศิวดลสรรหาธรรม จากการประกาศรายชื่อดังกล่าวนะคะ แฟนวอลเลย์บอลค่ะ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าใช้ผู้เล่นชุดนี้แหละดีมากๆ แถมยังเสถียรแล้วก็มีสมาธิค่อนข้างนิ่ง เดี๋ยวเรานะคะไปดูคอมเมนต์บางส่วนกันบ้างดีกว่าค่ะ ไม่เปลี่ยนดีแล้วเล่นดีทุกคนเลย ถ้าเปลี่ยนบ่อยจะเล่นไม่เข้าขากัน ใช้ชุดเดิมดีแล้วค่ะ ดรีมทีมมาก ตามเชียร์ทุกนัดสู้ให้สุดไปเลยนะ ชอบชัยวัฒน์มาก เล่นดีมากๆครั้งนี้ ยอดเยี่ยมมากๆครับ สำรองก็ดีทั้งชุดเลยครับ เยี่ยมมากๆสู้ต่อค่ะ เอาให้ชนะรวดอีกครั้ง น้องเก่งมากๆ สนาม2รอเชียร์เลย ยังแข็งแรงกันดีทุกคน จัดไปเลยค่ะ เห็นรายชื่อตอนแรกนึกว่ากีฬากองทัพไทย เก่งมากๆ ผู้เล่นชุดนี้สุดยอดเลย รอเชียร์นะ ระวังนะครับ กองเชียร์มีโห่ร้องตลอดเวลา เป็นกำลังใจให้นะครับ และนี่นะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่เข้ามาชื่นชมวอลเลย์บอลชายสำหรับผู้เล่นชุดนี้ ซึ่งหลายๆคนนะคะต่างก็รอเชียร์ในสนามที่ 2 ขอให้ฟอร์มปังๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มีแฟนๆเข้ามาถามค่ะว่าบาเรนธนทัตทวีรัตน์บีหลังวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยหายไปไหน ไม่มีรายงานเรื่องอาการบาดเจ็บ แต่ไม่มีชื่อติดทีมลุยซีวีลีก 2024 ล่าสุดนะคะบาเรนค่ะออกมาเฉลยสาเหตุที่ไม่มีชื่อติดทีมชาติ โดยได้ระบุว่า ขอบคุณที่ถามหานะครับ ผมติดเรียนปริญญาโท ขาดเรียนเยอะมากแล้ว ไม่ได้เข้าฝึกซ้อมกับเพื่อนๆพี่ๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดทีมชุดนี้คือสุดยอดมากแล้วครับ ยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ สำหรับคำตอบนะคะ ก็ถือว่าเคลียร์นะคะ เพราะว่าแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนห่วงว่าจะบาดเจ็บหรือไม่ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะคะ ระหว่างวันที่ 23 สิงหาคม ถึง 25 สิงหาคม เวลา 16 นาฬิกาไทยพบเวียดนาม เวลา 19 นาฬิกาอินโดนีเซียพบฟิลิปปินส์ วันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม เวลา 16 นาฬิกาเวียดนามพบอินโดนีเซีย เวลา 19 นาฬิกาไทยพบฟิลิปปินส์ วันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม เวลา 16 นาฬิกาเวียดนามพบฟิลิปปินส์ และเวลา 19 นาฬิกาไทยพบอินโดนีเซีย อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักวอลเลย์บอลชายไทยของเราในสนามที่ 2 ที่ประเทศอินโดนีเซียกันด้วยนะคะ ต้องยอมรับว่าผู้เล่นชุดนี้นะคะ ไม่ได้เล่นดีแค่คนคนเดียว แต่ทุกๆคนช่วยกันเล่นแล้วก็ผลงานดีทุกๆคน เห็นได้จากคะแนนนะคะ ที่แต่ละคนทำในแต่ละแมตช์แต่ละเซต ไม่ได้มีใครเป็นเดอะแบกค่ะ เพราะคะแนนนะคะ ก็เฉลี่ยกันไปทุกๆคน ก็มารอลุ้นกันในสนามที่ 2 นะคะ ว่าผลงานจะออกมาเป็นอย่างไร ก็อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้นะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ